ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาครั้งที่ 1 ของนายไพรวัลย์ แสนแดง ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่างศิลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายไพรวัลย์ แสนแดง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอ่างศิลา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาโท สาขาวิชาเอก การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบท ความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จัดทำพัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกของผู้เรียนในการรักชาติ ส่งเสริมครูให้จัดการเรียนรู้โดยการนำสื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม และการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อการศึกษา เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพและการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและดำเนินการตามแผน มีการสำรวจ ป้องกัน แก้ไขปัญหาเด็กออกกลางคัน ผ่านครูประจำวิชา ครูที่ปรึกษา ดำเนินงานตามนโยบาย พาน้องกลับมาเรียนเพื่อเพิ่มโอกาส และการเข้าถึงการศึกษา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ MOE Safety Center จัดประชุมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อแจ้งนโยบายเรื่องความปลอดภัยของนักเรียน และมอบหมายให้ครูสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อหาแนวทางในการป้องกันแก้ไข นิเทศกำกับการติดตามผลการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการบริหารงาน ด้วยนวัตกรรมอ่างศิลาโมเดล ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกผลงาน นวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ด้านครูมีผลงานดังนี้ ครูได้รับรางวัลผู้วิจัย และพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท รางวัลระดับดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ 2565 จากเขตตรวจราชการที่ 14 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ด้านผู้เรียนได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทอง 15 รายการ เหรียญเงิน 7 รายการ และเหรียญทองแดง 4 รายการ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียน ผ่านการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก รอบที่ 4 ปีพุทธศักราช 2564 ถึงปีพุทธศักราช 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ผ่านการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จากผลการปฏิบัติงานที่ดีเลิศ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการดำเนินงานดังนี้ ผ่านการรับรองคุณภาพสถานศึกษา เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานสากล ระดับคุณภาพ SCQA ได้รับโล่รางวัล ยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ 3 ดาว 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีและพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษานำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนา และให้คำแนะนำแก่ครู และบุคลากรในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทุกคนส่งผลงานเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนอ่างศิลา วิธีดำเนินงาน 1. ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนอ่างศิลา โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน และภายนอก 2. สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนอ่างศิลา ที่เหมาะสม และตรวจสอบหาคุณภาพของกลยุทธ์ 3. ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนอ่างศิลา 4. ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนอ่างศิลา ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ กลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ที่พัฒนาขึ้น สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้สูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา เชิงคุณภาพ โรงเรียนอ่างศิลา สามารถพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู และพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านครู ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การสรรหาและคัดเลือกรางวัล ครูดีในดวงใจครั้งที่ 20 ประจำปี 2566 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน จนเกิดแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในระดับดีเยี่ยม ของกลุ่มสงฆ์ภาค 10 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มสงฆ์ภาค 10 โครงการโรงเรียนวิถีพุทธสพท มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนและพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ยึดความถูกต้องตามกฎหมาย และตามทำนองคลองธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องชอบธรรม โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเสียสละ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพ ยึดถือประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ มีวินัยในตนเอง ส่งผลให้ได้รับรางวัล บุคลากรดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช 2566 ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ
ด้วยความตั้งใจ